วันนี้เวลา 16:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังกรมทหารมหาดเล็กที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เขตพญาไทโอกาสนี้วางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเดินทางไปยังโรงยิมเนเซียมโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในพิธีปิดหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 5/63 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการฝึกเพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมมีจิตสาธารณะทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นกำลังหลักในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติและสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปถ่ายทอดให้กับชุมชนในท้องถิ่นของตน โดยมีข้าราชบริพารในพระองค์ข้าราชการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนและภาคประชาชนจาก 32 หน่วยงานร่วมทำการฝึกตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน ถึง 29 ธันวาคม 2563 แบ่งเป็น 6 หมวดวิชาประกอบด้วยการพัฒนาบุคลิกภาพอุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์องค์ความรู้จิตอาสาวิชาชีพวิชาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการฝึกปฏิบัติและการศึกษาดูงานโดยทำการฝึกปฏิบัติเป็นคณะรวมทั้งมีการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเน้นการสื่อสารสองทางระหว่างผู้สอนและผู้เรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเสนอแนะประสบการณ์ความรู้แล้วนำไปต่อยอดได้อาทิความรู้เรื่องโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยวิธี CPR และเรื่องประวัติศาสตร์โดยสามารถถ่ายทอดให้ประชาชนและเยาวชนได้เข้าใจประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีมอบประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน 534 คนซึ่งมีผลการฝึกอบรมอยู่ในเกณฑ์ดีมากปัจจุบันมีผู้ผ่านการฝึกหลักสูตรจิตอาสา 904 ทั้งหลักสูตรหลักประจำและหลักสูตรพื้นฐานจำนวน 11 รุ่นจำนวนรวม 4,783 คนซึ่งผู้สำเร็จการศึกษาจะเสียสละทำหน้าที่จิตอาสา 3 ประเภทด้านพัฒนาภัยพิบัติและเฉพาะกิจอย่างมีประสิทธิผลเป็นที่พึ่งของประชาชนและเป็นตัวอย่างในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมทั้งแนวพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปถ่ายทอดให้ประชาชนหน่วยงานได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความรักสามัคคีเพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไปตลอดจนเป็นส่วนหนึ่งในการสนองพระราชปณิธาน 5 ประการคือประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง